ดีจ้าพี่น้องจ้ามาพอกันอีกแล้วเด้อ กับรถลูกสาวยายลอง บุญรอดครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ย่องยายลองคนซื้อลิงมาให้หลาน อืมลิงกินจ้วย
เอาลิงหัดคอมันเลย
อาบีบบุญรอดเอ๊ะบุญรอดมากหลาย เออ
ฮะ
<laughs> หน้าบาน
เอาลิงหัดคอมัน
หน้าบานบาน
เออเย่เย่
นั่งดีๆบุญรอดนั่งดีๆอย่าโยกเยกอย่าโยกเยก
เออ เย่เย่เย่
พี่บ้า
ยิ้มยิ้ม
พี่บ้า
ยิ้ม
พี่บ้า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ่าน
พี่บ้า
ของแท้เนาะ
เอามาบีบบีบลูกบีบ
โอ้ย
บีบท้องมา อันนี้มันท้องแล้ว โยดน้ำลายเกิดเพราะน้ำลาย เอาบีบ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 เบิ่งแม่บีบให้เบิ่ง นั่งดีๆบุญรอดนั่งดีๆ นั่น อี เออนั่งดีๆนั่งดีๆมันสิหงายหลังนั่งดีๆ หัดนั่งนั่งให้มันอยู่ แม่บีบรักเอ้ย มันกระดังสั่นโพดเนาะพี่น้องเนาะ น่ะจบละ
ลำเออไม่อยู่
รอด
โอ้ยยังย่างหมูป่านี่เลย มันนะ
จุบจุบเด้อ จุบจุบมัน จุบลิงแล้ว อะจุบลิงเย่ เอาเอา <laughs> เป็นไห้หรือเป็นหัวก่อ เอ้ยเป็นไห้หรือเป็นหัวก่อ เอาบีบลูกบีบบีบท้องมันก็น่ะบีบเป็นบ่ น่ะบีบเป็นบ่บีบให้มันท้องไหม ใช้เอาท้องมันจะใส่เอาบักหล่ะหาบ่พอนี่ดิ นี่ บีบบนขาวๆนี่ เอามา ห้องเลยแล้วห้องคือมันโอ้ เอิ้นหำกันนะ หาม
บายบาย
หาม
มัม
หาม
มัม
หามเบ้ยเอ้ยเก่งเถอะคือเอิ้นหำเลยเอิ้นเอิ้นแม่กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำความเข้าใจกันเอิ้นแม่กัน แม่ แม่ เนี่ยบอกเอิ้นแม่บ่เอิ้นเด้ ประเทศทำท่าดีใจนะ ดีใจตีปีกพับพับพับ เอาหันมา หันหน้าขึ้นมาหาแม่ดู มันรอดครับ หาม หาม เอิ้นหามกันนะหาม เดี๋ยวเอิ้นนะหามเร็วหาม อืมโอ้ โอ้เร็วเอิ้นโอ้เร็ว โอ้ โอ้ <laughs> ตายเลยว่าไปแกะกล้วยออกจากปากลิงเนี่ยมัน มันแกะว่าอะไรอีลูกเขาหยิบใส่กันโอ้ยออกแล้วพ่อนี่ เงี้ยขาเอ้ยเรียบร้อย มันดึงกล้วยออกจากปากลิง เจ๊ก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 อะเจ๊ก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  เจ๊ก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 โอ้ย คัดแขวเด้ โอ้ย โอ้อันโอ้กันนะ โอ้ ฮะ มาแม่ กินกล้วยน้ำยิง กินกล้วยน้ำยิงโอ้ โอ้ครับ มนกับหมอง เอาสิไปคุ้มมันยัดลงปองเลยมันลงปองบ่ได้เด้นี่ มันโตใหญ่มันลงปองบ่ได้ไปหาจกปองวะ <laughs> พอใจไหล อ้า ขอจบคลิปสั้นนี้แล้วพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในเด้อกดกริ่งแจ้งเตือนปิ๊งปิ๊งนะครับยังบุญรอดเนาะ